อะไรนะครับทำ <laughs>
เรื่องสัญญาค่ะทำไมไม่ต่อสัญญาคะ
เอ่อทำไมไม่ต่อสัญคือ ตอนนี้ผมเอ่อก็เป็นนักแสดงอิสระครับผม
ค่ะ
เอ่อแล้วก็ จริงๆสาเหตุก็คืออยากจะ จริงๆตัวผมเองอะมีความฝันเยอะแล้วก็อยากจะลองทำงานในหลายๆรูปแบบ ซึ่งเอิ่มผมแล้วก็ประกบรู้สึกว่าการที่เราได้เอ่อเป็นนักแสดงอิสระมันก็จะทำให้เราได้เจอเอ่องานในหลายๆรูปแบบมากขึ้น ซึ่งมันก็ตรงกับความฝันของของผมแล้วก็ทีมของผมซึ่งเอ่อนั่นก็คือสาเหตุหลักนะครับที่ที่ตัดสินใจ
จริงๆมันใช้กระบวนการในการตัดสินใจนานไหมกว่าเรา
นานก็นานครับผมนานมากๆนานมากๆเอ่อมันก็คือ มันเป็นเรื่องของ ส่วนตัวมันเป็นเรื่องของการทำงานแล้วก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยครับระหว่างผมกับหลายๆคนซึ่ง เราก็ คิดก็คิดหนักครับผมคิดหนัก แต่แต่พอพอคิดไปเรื่อยๆก็ก็รู้สึกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ที่ถูกต้องสำหรับผมในในในตอนนี้
เห็นว่ามีพูดคุยกับพี่ผู้ใหญ่เขาก็
พูดคุยครับพูดคุยก็ก็คือพูดคุยกันเยอะเลยครับผมแล้วก็รู้สึกว่า จริงๆอย่างแรกผมอยากจะขอบคุณทางช่องสามมากๆแล้วก็ทางผู้ใหญ่ช่องสามมากๆเพราะว่าถ้าไม่มีเขาคือมันก็ผมก็คงไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้แหละอันนี้คือความจริงอะครับผม อืมแล้วก็ได้คุยกับผู้ใหญ่เยอะแล้วก็ผมมั่นใจว่าทางผู้ใหญ่เข้าใจการตัดสินใจของผมแล้วผมก็ อืม ผมก็เข้าใจการตัดสินใจของผู้ใหญ่ด้วย
ที่บอกว่าความสัมพันธ์กับอันนี้แปลว่าอะไรคะ
ก็ความสัมพันธ์กับผมกับเพื่อนๆในช่องด้วยครับผมแล้วก็
อ๋อ
อ๋อความผูกพัน
ความผูกพันห่นูภาษาไทยอาจ
ใช ความผูกพัน relationship
อ่า
yeah yeah yeah
understand
อ่าความผูกพัน
ความผูกพัน
ใช่กับเพื่อนๆในเออ
อ๋ออ่าความผูกพัน
ค่ะ
เออ
ใช่
ก็เลยอาจจะทำให้ตัดสินใจยาก
จริงๆมีคุยกับเพื่อนมาปรึกษาในแก๊ง ในวังเราไหม
ถ้ามาก็ไม่ได้ไม่ได้เอ้าก็ไม่ได้ปรึกษาครับผมคือมันก็ เอ่อ at the end of the day มันก็คือการตัดสินใจของผมนี่แหละแต่ว่าได้ได้คุยได้ เอ่มได้ ก็คุยแหละแต่แต่ไม่ได้ขอคำปรึกษาแค่แบบว่าแค่แบบว่าเหมือนบอกให้ทราบมากกว่าใช่
แต่เทพรู้สึกไงว่าเราจากหลังจากที่จบ ซีรีส์ไอ้ละครแล้วมันก็เราก็กำลังมาด้วยแต่อยู่ดีเราก็ไม่ต่อสัญญาคนก็เลยตกใจ
โอ้
อืมอืมอืมก็ก็ก็เข้าใจว่าทำไมคนถึงตกใจครับผมแต่ว่า ผมก็อยากให้ทุกคนเอ่อรู้ว่าผมผมยังไม่ได้ไม่ได้หายไปไหนครับผมผมก็ยังทำงานในวงการนี้เหมือนเดิมครับผมแล้วก็อยากจะฝากผลงานของผมให้กับทุกคนเอ่อด้วยจริง
อืม
ประกอบกับมีละครเวทีกับพี่บอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ๆใช่ครับมีละครเวทีครับผมก็คือเอ่ออันธพาลสองสี่เก้าเก้าครับผมก็ก็อยากจะฝากทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับผม
เออ
มันก็เป็นเอ่อมันก็เป็นละครเวทีเรื่องแรกของผมที่ทำแบบ จริงจังครับผมก็ก็ก็อยากจะให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆครับ
เห็นพี่บอยบอกว่าเราเข้าไป cast เองเลย
ใช่ครับเข้าไป cast เองเอ่อก็คือ เขาก็มีเอ่อถามมาว่าสนใจหรือเปล่าผมก็ก็ตอบว่าสนใจก็คือตามจริงเลยครับสนใจจริงๆแล้วก็ไป cast แบบปกติเลยครับผมก็คือเข้าไป cast ร้องเพลงแล้วก็ cast การแสดงเอ่อแล้วในสุดท้ายเขาเขาก็เลือกผมซึ่งผมก็ happy มากๆครับก็ก็ไม่ได้คิดว่าผมจะได้มีโอกาสเล่นครับ
อ่า อ่าพี่บอยออกปากบอกว่าเขาทึ่งในความสามารถของเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
ผมก็ต้องขอบคุณมากๆครับพี่บอยแล้วก็ผมจะไม่ทำให้พี่บอยผิดหวังครับ
อ่าเพราะหลายคนเลยมองว่าพอละครเวทีจบหลายคนนึกว่าเราจะไปเซ็น
ใช่กับพี่บอยพี่บอยจีบเข้าสังกัดหรือเปล่า
สังกัดพี่บอย
โอ้ก็ยังยังไม่ได้คุยถึงถึงถึงตรงนั้นครับผมก็ ก็จริงๆสำหรับผมเนี่ย หลังจากนี้ผมก็ต้องไปซ้อมละครเวทีเหมือนกันครับคือชีวิตประจำวันของผมตอนนี้คือมันอยู่กับละครเวทีหมดเลยผมก็ยังไม่ได้คิดเรื่องอนาคตเอ่อไกลขนาดนั้นก็ก็อยากจะฝากอนาคตไว้กับพี่ๆทุกคนด้วยแหละ
อืม ไปด้วย
ว่าสมมติว่าใครมีงานอะไร
พี่ก็ไม่มีอนาคต พี่มันไร้อนาคตมากตอนเนี้ย
ไว้
ใครมีงานให้ผมก็ติดต่อได้เลยนะครับผมผมก็ก็พร้อมใช่ครับผมผมก็เราก็ต้องเอาตัวเองรอดเนาะ
อ๋อนี่คืออ๋อนี่ฝากร้านอยู่เหรอ อ่า อ่ะ ไม่งั้นพี่ถามแล้วหลังจากละครเวทีเราจะเป็นนักแสดงอิสระต่อไปหรือว่าจะมีสังกัดเราตามความคิดเราอ่ะ
ผมไม่มั่นใจเลยครับผมผมไม่มั่นใจจริงๆเอ่อแต่ที่รู้ก็คือตอนเนี้ยผมผมดีใจกับกับการตัดสินใจของผม ใช่
อืมเรามีความกังวลหรือมีความเก่งมากับความนักแสดงอิสระ
เอ่อก็มีจริงๆไม่ไม่ไม่ได้กังวลครับแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าการที่เราอิสระเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้น
อ่าใช่
ซึ่งสำหรับผมผมเห็นว่าผมยังใหม่อยู่ยังอายุน้อยอยู่ถึงแม้ว่าผมอาจจะเป็นรุ่นพี่ในวันนี้ เอ่อซึ่งคือครั้งแรกนะที่ผมเป็นรุ่นพี่อ่ะ
อ่า
เอ่อผมก็ยังอยากจะเอ่อมีมีมีความเสี่ยง
อ่า
อยู่
อืม
ครับ
อ่ะแล้วแล้วโปรเจกต์เรากับอุ้มอ่ะ
ละครจะได้
ครับผมโอ้เรื่องนี้ก็ก็ผมผมก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับก็ต้องต้องถามผู้ผู้ใหญ่จริงๆครับผมเรื่องนี้ผมไม่ทราบเลยครับ
รอติดตามเนาะ
ซึ่งซึ่งซึ่งมันยังไม่ได้เปิดกล้องใช่ไหมหรือว่ายังไง
ต้องรอติดตาม เอ่อยังไม่ได้เปิดกล่องครับยังไม่ได้เปิดกล่อง
อ่ะแล้วพอตอนพี่ขอโทษแล้วพอตอนเราออกมาเราได้คุยไหมกับโปรเจกต์นี้
ไม่ไม่ได้คุยไม่ได้คุยเข้าละเอียดจริงจังครับเพราะว่าเอ่อในช่วงนั้นช่องก็ก็เอ่อมีแผนของเขาแล้วผมก็มีแผนของผมก็ก็คือไม่ได้ไม่ได้คุยกันถึงถึง detail มากขนาดนั้นเอ่อแต่ว่าต้องต้องต้องไปถามทางผู้ใหญ่จริงๆครับผมผมผมก็รอรายละเอียดเหมือนกัน
อืม แต่เราก็จะมีคิวก็คือถ้าเขาดิวมาว่าให้มาโปรเจกต์
เราก็เราก็ไป
ก็ก็ครับผมก็ก็มีมีเอ่อคุยไว้แต่ก็ต้องต้องรอดูว่าว่าโอกาสมันมาเมื่อไหร่แล้วก็คิวมันจะลงยังไงเป็นยังไงบ้างครับยังยังไม่มั่นใจไม่ได้ไม่ได้อยากจะอยากจะรับปากใช่
เวลา พูดไปก่อน
แต่ว่าอนาคตก็กลับมาร่วมงานกับช่องสามได้เหมือนเดิม
โอ้ได้ยินดีเลยครับผมยินดีเอ่อแล้วก็คุณคุณอุ้มอิสยาเนี่ยก็ก็อยู่ช่องสามครับผมก็ก็ทำงานกับพี่อุ้มก็มีความสุขด้วยฮะใช่
อ่าพูดถึงอุ้มก็ให้กำลังใจอุ้มเยอะไหมคะเกี่ยวกับการสูญเสีย
ก็ให้โอ้โหให้ให้เยอะครับให้เยอะก็ เขาสำหรับเขามัน มันหลายหลายอย่างเนาะที่ที่ติดติดกันครับผมซึ่ง ผมก็พยายามอยู่ข้างๆเขาก็ชวนเขาไปกินข้าวแล้วก็เอ่อประกบก็ก็ชวนเขาไปดูหนังอะไรแบบนี้ด้วยครับผมก็ก็พยายามอยู่กับเขาแล้วก็ ฝากฝากเขาไว้กับทุกคนด้วยครับ <laughs> คือเขาก็ต้องการความความรักความความช่วยเหลือในในช่วงเวลานี้นะครับใช่ใช่
มันยิ่งทำให้เราต้องสนิทมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะหรือว่าไง
<laughs> ก็ก็สนิทเหมือนเดิมครับผมสนิทเหมือนเดิมใช่แต่แต่ผมอยากจะขอทุกๆคนมามาคุยกันเรื่องสินค้านิดนึงไหม
เรื่องงาน อ่ะสรุปก็คือว่าเดี๋ยวหนูจะถอดเสื้อ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะ
เอาเนี่ยเอาให้เหมือนในโฆษณานะ
อ่า มีไหม summer summer จะมีแบบ
เรา เราเป็นรุ่นพี่ต้องทำให้รุ่นน้องดูหน่อย
ครูจารย์ครูโหเป็นรุ่นพี่ต้องทำให้รุ่นน้องรุ่นน้องดูเหรอ
อ่ะ ใช่น้องได้ทำตามแบบไงเพราะเราโฆษณาเรามาก่อน
ก็ประมาณนี้ครับเอาเบาๆนะครับเบาๆ
เออ
ก็ได้กลิ่นไหมครับ
ไม่ได้กิน
อ๋อไม่ได้กลิ่น
ไม่เห็นภาพ
แต่แต่หอมเนาะ
ไม่เอาอย่างนี้
หอมเนาะ
บอ body เราก็ดี six pack เราก็มีเราจะถ่ายเซ็กซี่ไหม
เออเอาเลยเออ
summer นี้อ่ะ
เออก็ครับผม
ถ่ายอ่ะถ่ายพยักหน้าด้วย
รอดูครับรอดูรอดู
อุ้ยมีแล้วถ่ายไปแล้ว
ผมก็มีในไอจีผมไม่เห็นกดไลค์
ไม่ไม่แบบเกี่ยวกับงานเกี่ยวอะไรเงี้ยกดใจอยู่ค่ะ
ไม่พี่เห็นในไอจีแต่พี่อยากเห็นด้วยตาตาเนื้อเนี่ย
อ๋อ
อ๋องั้นก็ไปดูอีกทีก็ได้ครับ
ไม่ไม่จะมีแผนไหมคะถ่ายแบบ summer อะไร
summer นี้ summer นี้เราแบบว่าเนาะร้อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
ซัมเมอร์นี้ก็น่าจะร้อนครับเอ่อสงกรานต์ก็ร้อนครับผมก็ก็ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแต่แต่ก็น่าน่าจะมีนะครับ
อ่ะก็ฝากติดตามเนาะอ่ะ
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับฝากติดตามผลงานของผมไว้เอ่อล่าสุดก็จะมีสองเอ้ยอันธพาลสองสี่เก้าเก้าละครเวทีครับทางราชดาลัยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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  ครับ
อืมกูก็ไม่ได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
เจ๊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 ไหมพี่หน่อย
ครับครับครับ
อ่าอ่าบิดตัวบีบบิดตัวไหมหน่อยอ่าเออเออไม่เหมือนในโฆษณาเลย อีกรูปนึงนะครับเทศเออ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 
พี่เท่ถ้าไม่ไขว้หลังเอาเราเท่ๆท่าเท่ๆหน่อยเออ
อ่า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 กล้องกล้องนี้นะอ่า อ่ากล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
อะไรนะฮะ
อ่า ดาเมโซเจอแจ็คบางจากแจ็คบางจากสู้เขาแจ็คบางจากดาเมโซเจอแจ็คบางจากเร็ว
ดามเอโซ
มาลาดพร้าวมาอยู่ลาดพร้าว
เออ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 
เอออ้าว ไม่ได้ไม่ได้
ดาเมโซเจอแจ็คบางจาก
บ้านอยู่ลาดพร้าว
โอ้โหแรงมาก แรงมาก
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดินไปหา
ครับ
อยากถ่ายรูปโพสหน้าตรงๆแล้ว
ขอบคุณครับ ข้างหลังครับ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
โอเค